มื้อนี้พี่น้องเอ้ยได้มาสักการะบูชาธาตุพนมพี่น้อง
ใส่
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ถึงว่าดาวมันก็เฮ็ดไม่เอาแม่นบ่เนาะ ท้องไม่นี่บ่ท้องอย่าง ต้อง
หึ
ท้องมันตินะ
แม่น ปลาท่องแล้วลุง เอ้าคนก็คือบ่หลายปานใดนี่เนี่ย
หลายนี่นี่บวชหลายอ่ะ
นี่โอสถบ่ โอ้นี่ข้างข้างนอกเนาะข้างในอีก ทางขึ้นขึ้นทางไหนทางนี้บ่
ไปได้ทุกทาง
พี่น้องเอ้ยเบิ่งพระธาตุสักการะบูชาเด้อเห็นแต่จอมเพิ่นเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในพี่น้อง พี่น้องว่างามบ่งามคอยดูคอยดู เออ เดี๋ยวยุบด้วยพี่น้อง เขาทางไหน โอ้งามครับ มีฮอดเผิงบัดพี่น้องเอ้ย ซูมห้างเผิงให้เบิ่งพี่น้อง งาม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 
ได้ไม่ถือไปก็มี ไม่เป็นไร ปวดแล้วเด้อหอดแล้วเด้อ
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว ถึงแล้ว สาธุ ขอให้ลูกมันมาเฮงๆเด้อ
ไม่เอาก็ได้หรอกทำไมไม่ถือเอาไม่เป็นไร
ถึงแล้วพี่น้อง ถึงพระธาตุพนมแล้ว
ถ่ายภาพด่วนไหมครับ
พี่น้องเอ้ย พระธาตุพนม บรรยากาศข้างๆพี่น้อง
ไม่เอาไปเดินไปด้วยกัน
สาธุ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเป็น ครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้อง
มากว่าห่างกันบัด ไม่หมุนยางเลย
ไม่หยงย่างเลยเนี่ย เพิ่นสิห่มผ้าจั่งใด ไปย่างเพิ่นนี่ล่ะปะ มามามาเด็กๆ
แต่จอดรถลงมาเขามาขาย
พื้นด้านในจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ พื้นด้านในจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่จะว่าพายุพาหลามาทำนิดนึงนะครับ โอ้ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตเลยแบบนี้
สักการะบูชาพี่น้อง
เห็นไหมครับ
เสียบตาหยุดก่อน
ใจดีเศรษฐีใจบุญ ตรงไหนก็ได้ครับ
โอ้
ในเรื่องของ คุณรัชนีศรีมีร่วมเป็น
บ่ไหวดอกลุงแสบตา ย่างขึ้นบ่ไหวดอก
ไปเดินไปเดินกับตำบลผมจะถ่ายรูปให้เดี๋ยวตำบลมาก่อนนะ ถ่ายรูปให้นะ
สาธุสาธุพี่น้องเอ้ย เอาบุญมาฝากเด้อครับเด้อ บุญมาฝากเอาบุญมาฝากสาธุสาธุ ธาตุพนมพี่น้อง มื้อนี้ได้มีโอกาสมาสักการะบูชาพระธาตุพนม แดดหลายพี่น้องเอ้ย ย่างนำเพิ่นก็บ่ได้ได้ สองรอบหนึ่ง รอบที่สามบ่ได้พี่น้อง เว้นเขาไปสักการะบูชา เอาเอาบุญมาฝากพี่น้อง